อืม ทำแครอทสลัดกันนะคะทุกคน จึง เป็นเมนูที่แบบว่ากำลังไวรัลในต่างประเทศมากนะคะ เขาบอกว่ามันเป็น ในแครอทเนี่ยมันมี retinol นะคะ ที่ช่วยบำรุง your skin นะคะ ปึ๊บ เฮ้ย อันนี้มันขูดกระเทียมได้อีกนี่ เธอ multitasking มากๆเลยนะคะ ใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างมากเลยนะ นี่ ฉันได้กระเทียมขูดมาจากอดีตอะ อุ้ยเธอเลิศนะเนี่ย ยี่สิบบาท คุ้มด้วยเนี่ยไอ้แนวเนี่ย ออกหลายคลิปแล้วด้วยเนี่ย บอกเลย จะใส่อันนี้เป็น sesame oil นะคะ ชึบมันซีอิ๊วขาวนะคะขอบีบเลมอนนะคะ นิดหนึ่ง ทำไปชิมไป น้ำไหม้พอดี ว้าว อะ อืม อืม เอาจริงขูดเป็นเส้นเรา texture มัน อีกมิติหนึ่งก็อร่อยดีเหมือนกันนะ ไม่ได้กลิ่นเหม็นแบบของแครอทเลยกลิ่นแครอทมันจะมีกลิ่นนิดนึงบางคนเขาจะไม่ชอบกิน ลองเอาไปทำสลัดดูกันนะคะทุกคนมันอร่อยจริงนะ